สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาดูดอกพะยอม ฝนตก 2-3 วันที่แล้วนะคะ ดอกเขาร่วงเต็มเลย นี่นะคะ เมื่อไหร่จะหมดต้นก็ไม่รู้ อันนี้ร่วงนี่เป็นวันที่3แล้วนะคะ ดู ขาวราวหิมะเลย พร้อมกับกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ ถ้าบ้านใครยังไม่มีนะคะ แนะนำหาปลูกไว้ อนาคตเราจะได้มีดอกไม้สวยๆหอมๆ แถมกินได้ด้วยจ้า
ติดต่อกันวันที่3แล้วนะคะ ร่วงระนาวเลย ดอกพะยอมหอมกรุ่น
ข้างๆบ้านนี่มีอยู่3ต้นนะคะ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็น่าจะ 20 กว่าปีได้แล้วนะคะ ถ้าต้นเขาเตี้ยกว่านี้ว่าจะ ตอนกิ่งไว้นะคะ เพราะว่าถ้าตอนกิ่งนี้เขาน่าจะเป็นดอก เผื่อเขามีราก ไม่แน่อาจจะลองปีนหรือว่าหาโน้มกิ่งต่ำๆมาลองตอนดูก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ฝนดีฝนมาเร็ว ใบเขียวอ่อนๆก็เลยแตกยอดมาเต็มเลยค่ะ ปกตินี่หน้าแล้งช่วงเดือนมีนาเมษานี่ดอกเขาจะขาวเต็มต้นเลยนะคะ นี่ยังถือว่าน้อยอยู่ เพราะว่าใบเขาขึ้นเร็วมากเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดอกของต้นพะยอมนี้สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ แถมยังเอามาทำชาดอกพะยอมได้หอมกรุ่นมากเลย